ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการตุ๊กกี้ตุ๊กกี้โชว์ค่ะ ทุกวันพุธ 1 ทุ่มครึ่งทางช่อง Workpoint TV กองทัพวาไรตี้ 24 ชั่วโมง
เจอกันได้
เปิดมาก็จะเจอเราสองคน
ครับผม
พิเศษสุดๆค่ะวันนี้จะบอกว่าเราไม่ได้มาเปิดรายการแบบนี้ทุกครั้งไป
อ่ะ
แต่วันนี้พิเศษมากๆมากถึงมากที่สุดเพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นเกียรติมากกับรายการเรา
ครับ ผู้ชายคนนี้นะ
เขามาเปิดรายการให้เรา
เขาเป็นใครครับ ลักษณะเขา
คุณพ่อลูกอ่อน
คุณพ่อลูกอ่อนหมอปฏิภาณ ฝันดีฝันเด่น
ไม่
เจเจตริน
อ่อนแล้วมั้งโพกหัว
พ่อหัวพงศิษฐ์คัมภีร์
โอ้ย ลูกเขาจะรับปริญญาแล้วมั้ง ใส่เสื้อลายสก๊อต
ปีเตอร์ครับแต่เจ้า
ยังไม่แต่งโหยเอาอีกเอาอีกขวัญใจวัยรุ่นนักร้องขวัญใจวัยรุ่น
ไผ่พงศธร
โอ้ย
โพกหัวใส่เสื้อลายสักไผ่พงศธรแน่ๆเลย
บอกเลยเดี๋ยวหนูเปิดตัวเองเลย
พบกับเขาเลย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับสมชายเข็มกลัด
นกพิราบสีขาว จงกลับคืนมา ปกป้องดูแลรักษาประชาได้ไหม นกพิราบสีขาวตรงนี้ลุกเป็นไฟ กลับมาปกป้องโพยภัยให้พวกฉันที ผู้คนไม่เข้าใจกัน ต่างเข้าใจกันคนละทาง ไม่สามัคคีเหมือนอย่าง ที่เคยเป็น ไม่อยากเห็น คนมาฆ่ากัน จับปืนถือมีดไล่ฟันกันอีกเลย อยากจะเห็น เหมือนดังเคย จับมือกอดคอกันเลยที่เคยผ่านมา จับมือกอดคอกันเลย เหมือนอย่างที่เคยผ่าน มา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่เต๋าพี่เต๋า ไม่ใช่พี่เต๋า
สมชายปะล่ะพี่พันธุ์ไปถามซิว่าสมชายจริงหรือเปล่า
นี่กินน้ำกินผลไม้แป๊บเดียวนะ
แป๊บเดียวมันจะเปลี่ยนไปขนาดนั้นนั่นแหละนะ
พี่ครับ
ครับผม
เอาชื่อสมชายป่ะครับ
ครับสมชายเข็มกลัดครับ
สมชายเข็มกลัด
ครับผม
เขาบอกว่าชื่อสมชายเข็มกลัด
เดี๋ยว เรากินมะม่วงกินสับปะรดกินแตงโมมันไม่ทำให้ตาเรา
พลาไปใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม เอาไหมสมชายจริงไหมคะ
สมชายครับ
สมชายอะไรคะ
นินศรี
นั่นปรบมือต้อนรับสมชายนินทรี
สวัสดีครับ
โอ้คุณสมชาย คุณสมชายถามจริง เป็นคนอันนี้ถามจากตัวหนูเองเลย
เรื่องของใครนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงสบายเกินไปรายการเนี้ย มันสบายเกินไปคุณสมชายคุณสมชายแต่งเพลงเนี่ยส่วนมากหนูถ้าสัมผัสคุณสมชายมาสัมผัสมาเนี่ยแต่งเพลงเครียดนะ
ครับ
มีแต่งเพลงน่ารักน่ารักไหม
มีครับมี
มีเหรอฮะ
แต่ว่าตอนร้องเนี่ยเราต้องหลับตา
นึกภาพ
นึกภาพไปด้วยเพราะว่าถ้ามองหน้าคุณสมชายมันก็ลงไปเครียดอีกอะ
ครั้งที่แล้วก็เคยแต่งเพลงช่วงน้ำท่วม
ใช่ครับ
นอนตาหลับแล้ว
มานี่
ไม่มี
อันนั้นสมศักดิ์บ้า นี่สมชายพ่อจะสมเหมือนกัน แป๊บหนึ่งนะคะเนี่ย เอามาให้ใคร
คุณน้องหน่อยไหมฮะ
เอาเลยขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
นิดนึง
อุ้ย นั่นนั่นนั่น
เมาน้ำแข็งเหรอ
คุณสมชาย
ครับ
น้องอยากฟัง น่ารักน่ารัก
มีเพลงน่ารักน่ารักไหม
มี
สักหน่อยสักหน่อย
แต่งสดให้พี่ตุ๊กกี้เลยก็มี
เอา
เฮ้ยพูดไปเล่นไปนะ
จริงๆเอาเลยไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
รู้ว่าเธอนั้นสวย รู้ตัวว่าเรานั้นคิดไม่ติด ไม่รอก็มีสิทธิ์คิด ชีวิตอยากมีแฟนสวย ก็เธอนั้นนอกจากขาว ผมยาวและเซ็กซี่ ขาวสูงหุ่นดี นี่แหละใช่เลย คงได้แค่คิดว่าชีวิตสักวัน วันหนึ่งวันนั้นฉันได้เป็นแฟนเธอ คงได้แค่คิดแล้วก็นอนละเมอเพ้อไปวันวาน
เขาแต่งเพลงแล้วเขาร้องแบบนี้ได้ด้วยอ่ะ
ได้
แป๊บนึงคุณสมชายถ้าเกิดมีแฟนคลับแบบนี้ชีวิตจริงมีเตะเสยคางเลยนะ
มีแต่งให้พี่พันธุ์ด้วย
นอนตาหลับแล้
สมศักดิ์เนี่ยถ้าพูดอีกทีหนึ่งหนูมาเหงกตรงหัวพี่เลยนะ
มีผมนะ
มี
เอาแบบน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักผม
เหมาะกับ character ผม
ใช่เลยพี่ ผมแต่งให้ตัวเองด้วยให้พี่ด้วยทั้งสองคน
เฮ้ย
สองคนรวมกัน
เอารวมกันเหรอ
ผมหล่อไง
ผมหล่อ
เนี่ย
เหมือนเดิม
เดี๋ยว บางทีมันก็ไม่ปล่อยเว้นวรรคให้คนเขาแทรกมา ผมหล่อไงไปเลย แล้วไม่ทันได้ทักเลยอ่ะ
พัดได้ เดี๋ยวพี่จะไป featuring ด้วย
โอเคพี่ขอบคุณมาก
ได้
อันนี้เพลงของคุณสมศักดิ์เอ้ยสมชายอย่าพูดแบบมาพูดนะ อันนี้เพลงคุณสมชายกับพี่พันธ์นะ
ครับผม
รวมกันนะ
ครับผม
โอเคมา
ผมหล่อ จะเดินไปไหนใครๆก็ชมว่าผมหล่อ แวะไปซื้อลูกอมแวะไปซื้อขนม แม่ค้ายังชมว่าผมหล่อ ไม่ว่าจะซ้ายไม่ว่าจะขวา ไม่ว่าจะหน้าหรือว่าหลัง เดินมาบนคลอง ยังมีแมวมองแมวมองก็ยังขอเบอร์โทร ให้ไปงั้นๆนะจ๊ะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โต จะโทรไม่โทรไม่เป็นไรเพราะฉันมั่นใจว่าฉันหล่อ
จะบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงสำหรับผู้ที่จะเอาไปร้องต่อเนี่ยต้องมั่นใจตัวเอง
ต้องมั่นใจ
สูงมาก ติดตามผลงานของคุณสมชายได้เสมอนะคะ
ได้ครับ
ครับผม
จะมีอัลบั้มไหมคะ มีอัลบั้มไหม
อัลบั้มนี้คงจะยังแต่คงจะเป็นซิงเกิลก่อน
อ๋อ ติดตามซิงเกิลได้
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณผู้ชายคนนี้ผู้ชายที่เดินตามความฝันและฝันเขาเป็นจริง สมชายนินศรีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ช่วงหน้าพบกับสองเพื่อนซี ซีมาตั้งแต่เด็กจนทุกวันนี้ก็ยังคบกันอยู่
ครับผม
อยากรู้ว่าเป็นใครกรุณาติดตามค่ะเดี๋ยวกลับมากับตุ๊กกี้ตุ๊กกี้โชว์
แป๊บเดียว